กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อบุญทรงครับ FC พ่อบุญทรงนี่เพิ่นฝันเห็นแม่เฒ่าครับท่านผู้ชมเนาะ ปกตินี่แม่เฒ่านี่ก็ป่วยอยู่แล้วครับเป็นคนป่วยอายุ99ปีแล้วครับท่านผู้ชม ญาติพี่น้องมานอนอยู่บ้านครับ เอื้อยของเมียล่ะครับท่านผู้ชมมานอนอยู่บ้านมาเยี่ยมแม่ครับท่านผู้ชมเนาะ เมียของพ่อบุญทรงนั่นผัดไปเห็นเลขครับ ไปเห็นเลขอยู่ฝ่าเท้าเอื้อยครับขึ้น3ตัวหมกเกิงเรื่องครับท่านผู้ชมเนาะเห็นชัดเจนว่าสันครับบ่เคยเห็นแนวนี้จักเทื่อ เลขขึ้นในฝ่าเท้าคนครับ FC เนาะ ไปรับชมรับฟังเรื่องเล่าวกับพ่อสมพงษ์กันครับว่าสิเป็นเลข3ตัวเด็ดๆตัวใดครับงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566นี้เนาะครับเนาะ แต่คุณพ่อสมพงษ์นี่เพิ่นฝันเห็นแม่เฒ่าตายครับ ก็มีเลข2ตัวมาฝาก FC อีกครับ งวดนี้เด็ดๆไปรับชมเรื่องเล่าวกับพ่อสมพงษ์กันครับ กับสวัสดีครับคุณพ่อบุญทรงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
คุณพ่อ
ค่ะพ่อบุญทรงค่ะ
ครับคุณพ่อบุญทรงครับสวัสดีครับ
พ่อบุญทรงครับท่านผู้ชมฝันแม่นครับ
ครับครับ
ฝันแนวไหนคุณพ่อเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันมาย่าย เผาย่ายก็ตายไม่จางนะย่ายไม่เฒ่านี่ละมันแม่เจ้าของ
แม่เฒ่าตาย
ครับ บ้านนี้ ตื่นมายามมื้อเช้าเราก็เลย มาลูกเอ้ยว่าซั่นแม่บ่ย่างดอกเด้อว่าซั่นของเผามา7 เดือนน่ะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยไปบอกเลข บ้านมื้อคืนเขาบ่บอกเขาเลขลาวบ่ออกว่า ผู้เที่ยเราบอกแม่น
ครับ
เราบอก80บางหันผมก็ไปซื้อคือกัน ก็ไหลอยู่
ครับ
ตัวละ20 บาท
ครับผม
เราบอกเลขมา4ดีละ
ครับ
นี่แม่เฒ่าผมก็อยู่ในนี่ล่ะแต่ว่า
อยู่ในบ้านนี่บ่ครับตอนนี้
ครับอยู่ในนี่แหละอยู่ในห้องนั่นแต่ว่าผมกับฝัน ตีแต่เป็นเด็กเนาะแล้วก็อยู่ดีไม่แห้งอยู่
ครับ
เพิ่นว่าแม่บ่อยู่นำดอกลูกเอ้ยว่าซั่น
ครับ
แม่สิไปแล้วว่า
ห้วยสร้างว่าแท้บาด
เอากระตาใส่ฝาไม้แม่แหน่ว่าซั่น
ครับ
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่าแม่จังไดแม่ก็บ่อยู่ว่าซั่นแม่สิไปแล้วว่า
สิไปแล้ว
ครับ ว่านี่ผมว่าไปก็ไปตัวแม่เอ้ยว่าซั่นเอากระตามันใส่ฝาแล้วแล้วก็ย่างบ่เดียวหลังเลย
ครับ
ผมก็ เลยว่า ให้น้ำกลเรานะครับกลับมาก่อนแม่ว่าซั่น
ครับผม ครับ
เราว่าโอ้ยเราว่าแม่กลับบ่ได้ลูกเอ้ยถึงเวลาแล้วว่าซั่น
ครับ
เรานั่นได้99 ปีครับ
99ปี
ครับ
99 ปีเลยบ่คุณพ่อ
เกือบ 100 แล้วนี่
เกือบแล้ว
เกือบ 100
เดี๋ยวแล้วนอนอยู่
อืม
ผมก็จมขี้จมเหี่ยวต้มข้าวต้มน้ำอาบมื้อนะ
กูมื้อนี้ก็จมขี้จมเหี่ยวอยู่
ครับ
ครับ
มื้อก็เบิ่งนี่แหละว่าป้าลุงเพิ่นก็คือจังอยู่ไกลๆเคียงเพิ่นก็จ้างเบิดนะ
ครับผม
ก็อยู่เผาเอา
ครับ
99 ปี
แม่น เพิ่นให้
99 ปีเต็มเลยบ่คุณพ่อ
ครับ เพิ่นก็ให้เลขให้หยัง
ถ้าปีหน้านี่สิบ่
ถือ3บิ๊กเนาะก็บ่ถือหรอก <laughs> แบบว่าผู้มักเลขก็สิตีเป็นเลขไปซั่นล่ะแล้วว่าผมก็ลองเบิ่งเทื่อละ20
ครับ
บาท5 บาทไปซั่นน่ะ
ตัวเลข3ตัวนี่เป็นตัวไหนครับคุณพ่อ
ตัวเลข3ตัว โอ้แม่บ้านแล้วเรามักเลขแห้งมาบอกเลขคนไหนเลข3ตัวตัวใดวะ
ใส่แม่บ้านอยู่ใส่
มันได้ยินอยู่
มานี่มานี่มานี่เข้ามานี่ก่อนแม่บ้านเข้ามาพี่
เจ้านั่นน่ะมันหนีก่อน
เข้ามาครับผม
<laughs> เออเมียนบอกใหญ่เจ้าว่า
นี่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 มาแล้วมาแล้ว
เลข3 ตัวนี่นะ
ข่อยยังย่านเจ้าโว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้า
ย่านลูกข่อยย่าน
หลาน
<laughs> เข้ามาพี่ครับเข้ามาพี่ค้างรถสุกพี่ครับคุณแม่
เถื่อไปว่าได้ตาย
บ่ได้ใส่บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวเด้อครับ
มาใส่บ่ใส่ก็ได้มาเฮ้ย
FC เดี๋ยวเด้อครับเพิ่นอุ้มหลานเพิ่นครับ
แม่นเดี๋ยวบอกผมก่อน
เออเอาหลานมาทั้งพี่
เพราะว่าผมก็บ่ค่อยซื้อเลขนะมันแบบว่า
แต่กันถ้าฝัน
ผู้เพิ่นมักเลขน่ะเลข3ตัวมันตัวไหนวะ
เข้ามาทั้งพี่เข้ามารถสุกพี่ครับ
คืออะไร
ไปหาพ่อเลยไปหาพ่อเลยครับ
ตัวไหนก็ได้ว่าเลข3ตัวเจ้าเคยมักซื้อ
อืมแม่มักตัวใด
เพราะว่าสิซื้อ716กันแล้วในความฝันว่ามักเด็กจังซั่น่นะค่ะ
เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่ นี สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่ชื่อหยังครับ
ซื้อแม่นวลจันทร์จ้ะ
หรือแม่นวลจันทร์
คุณแม่นวลจันทร์
จ้ะ
ครับผม
คุณแม่นวล
สิซื้อเลข3ตัวตัวไหนก็ครับงวดนี่
ว่าสิ
บอกเพิ่นเลย
716นี่นะค่ะมัก มันจะออกบ่ออก
716ฝันแนวไหนคือจังว่าเป็น716ครับ
ค่ะ มันบ่ได้ฝันนะคะเห็นอยู่ในตีนเอื้อยก็ได้ว่าสิเอานะค่ะ
เฮ้อ
เห็นเลขอยู่ในตีน
คือเห็นอยู่ตีนเอื้อยซื่อๆนี่ค่ะเห็นคือตัวเด็กนี่นะค่ะหนู
ลองเป็นตัวเลขบ่เฮ้ย
ตีนเอื้อยที่ป่วยเนี่ยบ่ครับ
ก็มัก
บ่อันนั้นแม่
บ่ค่ะเพิ่น
โอ้ตอนนั้นแม่
เพิ่นหรอก
ตัวนี้แม่ค่ะเพิ่นนอนอยู่นี่
เอื้อยป่วยอยู่บ่ครับนี่
บ่ค่ะเพิ่นบ่ได้ป่วย
เพิ่นมานอนนำเพิ่นมานอนน้ำยาย
เพิ่นมานอนนำซื่อๆ
มานอนเฝ้ายายเฝ้าแม่
ครับ ครับ
เห็นอยู่ในตีนเพิ่นเลย
มันว่ามันคือนะค่ะว่ามัน716
แม่น
เพิ่นเดตีนมาแนวไหนคือจังเห็นอยู่ตีน
นะ
<laughs>
เพิ่นนอนก็ไปส่องมันของเพิ่น
ไปนอนไปซองเมืองเพิ่นบ่
ค่ะ
โอ้ นี่ล่ะครับอีหยังก็เป็นตัวเลขได้คนไทยของเฮาความสามารถสูงเนาะ <laughs> 7
ครับ <laughs> 716
716
6
716 นะ
716
ครับ
ค่ะหนู
716
ผมครับผม
มักกันดานะเนี่ยมันคืออีหลี
แต่เพิ่นเป็นผู้มีเส้นไงบ่าวแอม
แม่นผู้มีเส้นเห็นเป็นตูขึ้นมาเลยบ่ครับนี่
ค่ะ
คืออยู่นะค่ะว่า1716กันละค่ะมักแห้งอะนะเอามือ
ครับแม่หยังครับคุณแม่ชื่อหยังก่อครับ
ซื้อแม่นวลจันทร์
แม่นวลจันทร์เนาะครับเนาะ
แม่นวลจันทร์บุญสาว
ครับแล้วก็คุณพ่อเลข2ตัวตัวใดก่อครับ
ผมผัดมากกว่าคือกันกับเพิ่นเนี่ย
ครับ
ตัวไหนครับบ่
ผมมา90
90
ครับฝันว่าแม่เฒ่าตายมันต้อง90นะผู้เฒ่าก็ต้อง
อายุเพิ่น99ปี
99 ปี
ลอง90มึงก็ได้เนาะครับ
ครับ5 บาทหรือว่า5
หามา
บาทผมซื้อจังสั้นละ
ครับ
บ่ได้ซื้อหลาย
ครับผมอุ้ยขอบคุณหลายๆครับที่ให้แนวทางเด็ดๆครับให้คุณน้าเพิ่นไปพักผ่อนครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับไปเบิ่งยายขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับสวัสดี
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อบุญทรงครับโอ้ยสั่งแปลกเนาะครับท่านผู้ชมเมียเพิ่นเห็นชัดเจนว่าซั่นครับเลขอยู่ในฝ่าเท้าเอื้อยครับท่านผู้ชม ไปนอนอยู่ซื่อไปนอนเฝ้าแม่แล้วไปส่องเมืองตีนเอื้อยครับท่านผู้ชมโอ้ยสั่งแปลกเนาะครับ FC เห็น3ตัว716 716ครับแล้วก็90 90นี่พ่อบุญส่งนี่เพิ่นแปลเอาครับท่านผู้ชมฝันเห็นผู้เฒ่านี่น้ำเก้าครับตายก็คือ0ครับ90แท้ๆว่าซั่น FC แต่อย่าลืมครับเลขเก้านี่กับเลข6นี่มันเป็นตัวเดียวกันมันคล้ายๆกันครับคันถ้าหมุนขึ้นเทิงมันก็เป็น60ก็ได้เนาะครับคันถ้าเสียวอายุแม่เสียวอายุแม่นี่98ปีย่าง99ครับเบาแอมสอบถามมาแล้วครับ98เข้า99ครับ FC เนาะ งวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ครับ3ตัวเจ๋งๆว่าซั่นครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมโลทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ FC บ่าวแอมโลทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ